คลิปนี้จะสอนเขียนโปรแกรมนับเลขนะครับ จะเขียนโปรแกรมให้แสดงตัวเลข หนึ่ง ถึง สิบ นะครับ ผ่านจอแสดงผล OLED นะครับ เราจะเลือกบอร์ดที่ใช้ในการควบคุมกันนะครับ กดไปที่ Board Manager นะครับ โดยบอร์ดที่เราใช้เนี่ยจะเป็นบอร์ด ESP สามสิบสอง Do It Dev Kit เวอร์ชันสอง นะครับ กดเลือกบอร์ดนะครับ เราจะทำการโหลดปลั๊กอินบล็อกคำสั่งสำหรับจอแสดงผล OLED ก่อนนะครับ กดไปที่ Plugin Manager แถบข้างบนนะครับ แล้วก็ไปพิมพ์ชื่อปลั๊กอินที่ช่องค้นหานะครับ ปลั๊กอิน OLED นะครับ เราเจอปลั๊กอินที่ค้นหาแล้วนะครับ กดไปที่ปุ่มดาวน์โหลดครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับ ทำการปิดแท็บได้เลยครับ เราจะมาเริ่มในส่วนของ Setup ก่อนนะครับ กดไปที่ฟังก์ชัน Plugin แถบซ้ายมือนะครับ กดไปที่ Plugin OLED ข้างล่างนะครับ เรียกบล็อกคำสั่งข้างบนสุดนะครับ ไปวางในส่วนของ Setup บล็อกคำสั่งนี้ได้เซต pin ให้เรามาเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราจะเขียนโปรแกรมในส่วนของ Loop นะครับ กดไปที่ฟังก์ชัน Loop ครับ เลือกบล็อกคำสั่งเขามาวางในส่วนของ Loop นะครับ เลือกตัวแปร i มาเก็บค่าตัวเลขของเรานะครับ ให้ i มีค่าเริ่มต้นเท่ากับ หนึ่ง ถึง สิบ นะครับ โดยจะเพิ่มค่าให้ i บวก หนึ่ง ต่อรอบจนครบ สิบ นะครับ ไปที่ฟังก์ชัน plugin นะครับ เลือก OLED หยิบบล็อกคำสั่ง display มาวางต่อในเขาไปที่ plugin OLED นะครับ แล้วก็หยิบบล็อกคำสั่ง display text ไปวางต่อในเขาบล็อกคำสั่งนี้จะแสดงค่าข้อความที่เรากำหนดไปที่หน้าจอแสดงผล OLED ของเรานะครับ กดไปที่ฟังก์ชัน Advanced นะครับ แล้วก็กดไปที่ Text เลือกบล็อกคำสั่งที่ สาม นะครับ ไปวางในบล็อกคำสั่ง Display Text นะครับ บล็อกคำสั่งนี้จะช่วยให้เราสามารถส่งค่าสองค่าต่อกันไปยังจอได้นะครับ ไปที่ฟังก์ชัน text และก็เลือกบล็อกคำสั่งข้อความอันแรก พิมพ์ข้อความของเราลงไปนะครับ ผมจะพิมพ์ข้อความว่า number ลงไปนะครับ ไปที่ฟังก์ชันตัวแปรแถบซ้ายมือของเรานะครับ เลือกบล็อกคำสั่งตัวแปร i นะครับ มาวางใน create input ต่อจาก number เมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ข้อความ number นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขจากค่าตัวแปร i อันนี้จะเป็นการจัดตำแหน่งของข้อความที่แสดงบนจอนะครับ จะมีให้ใส่ค่าแกน x กับแกน y นะครับ โดยแกน x ผมจะใส่ไปที่ สิบ นะครับ แล้วก็แกน y ใส่ไปที่ ยี่สิบ นะ อันนี้จะเป็นการเลือกขนาดตัวอักษรนะครับ ไปที่แถบซ้ายมือเลื่อนลงมาหา plugin OLED นะครับ เราจะหยิบบล็อกคำสั่ง display มาวางต่อในเขานะครับ ไปที่แถบซ้ายมือนะครับ เลื่อนขึ้นไปที่ฟังก์ชัน time หยิบบล็อกคำสั่ง delay อันแรกนะครับ ไปวางต่อในเขา การเขียนโปรแกรมนับเลขก็เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ มาต่อสายที่ชุดควบคุมกับจอแสดงผล OLED จัดสายไฟแล้วก็ทำการปิดฝาชุดควบคุมให้เรียบร้อยนะครับ เสียบสาย ยู เอส บี ไปที่ชุดควบคุมนะครับ เราจะทำการอัปโหลดโปรแกรมที่เราเขียนลงไปครับ กดไปที่ปุ่ม Setup Board ข้างบนนะครับ แล้วก็เลือก COM Port ที่เจอนะครับ ไปกดปุ่ม Compile Run ที่แถบข้างบนนะครับ เพื่ออัปโหลดโปรแกรมที่เราเขียนไปให้กับชุดควบคุมของเรานะครับ อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ จะเห็นเลขนับหนึ่งถึงสิบตามโปรแกรมที่เราเขียนไว้เลยนะครับ จบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ